ความจำเป็นในการเสริมสร้างขีดความสามารถด้านระบบจรวดหลายลำกล้องของไทย ระบบจรวดหลายลำกล้อง Multiple Launch Rocket System หรือ MLRS และประสิทธิภาพในการรบ ระบบจรวดหลายลำกล้อง Multiple Launch Rocket System เป็นยุทโธปกรณ์ประเภทพื้นสู่พื้นที่ใช้ระบบจรวดหรืออาวุธปล่อยนำวิถีในการยิงสนับสนุนระยะไกล เพื่อโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน อาวุธชนิดนี้มีการใช้งานอย่างกว้างขวางตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 จนถึงปัจจุบัน ในฐานะที่เป็นอาวุธยิงสนับสนุนที่สร้างอำนาจการยิงสูงมากในระยะเวลาอันสั้น เมื่อเทียบกับอาวุธสนับสนุนประเภทอื่น เช่นปืนใหญ่ เนื่องจากมีชุดยิงจำนวนมากติดตั้งในระบบเดียว ทำให้สามารถลดจำนวนกำลังพลที่ต้องใช้ตอนหนึ่งหน่วยยิงสนับสนุนลงได้เป็นอย่างมาก เช่น ระบบรถยิงจรวดหลายลำกล้องมาตรฐานขนาด 122 มิลลิเมตร ที่มี 40 ท่อยิง 1 ระบบ ใช้กำลังพลเพียง 3 นาย เมื่อเริ่มยิงสนับสนุนเพียง 1-2 นาที จะสามารถสร้างอำนาจการยิงได้ใกล้เคียงกับอาวุธประเภทปืนใหญ่สนามขนาด 155 มิลลิเมตร 1 ระบบยิงต่อเนื่องถึง 14 นาที หรือต้องใช้ถึง 7 ระบบที่จะสร้างอำนาจการยิงที่ทัดเทียมกันได้ในเวลาจำกัด ซึ่งทำให้ระบบ MLRS สามารถสร้างความคล่องตัวในการดำเนินกลยุทธ์การยิงสนับสนุนในลักษณะยิงแล้วเคลื่อนที่ Shoot and Scoot ต่อเนื่องได้เป็นอย่างดี อันจะส่งผลให้สามารถหลีกเลี่ยงการตอบโต้ Counter Battery จากการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความได้เปรียบทางกลยุทธ์และพัฒนาการด้านเทคโนโลยี นอกจากนี้ กลยุทธ์การใช้งานระบบยิงสนับสนุนระยะไกล ถือเป็นตัวแปรที่สำคัญในการสร้างความได้เปรียบในพื้นที่การรบ ทั้งในแง่คุณลักษณะ ความคล่องตัว Mobility และระยะยิงหวังผล Effective Range ระบบ MLRS ที่ส่วนใหญ่ถูกพัฒนาขึ้นมาใช้งานร่วมกับยานพาหนะทำให้มีความคล่องตัวสูงมากในการปฏิบัติการ และลูกจรวดสามารถออกแบบให้มีเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนเข้าสู่เป้าหมายระยะไกลได้ โดยไม่มีข้อจำกัดของความทนทานของลำกล้องต่อดินขับมากเท่ากับปืนใหญ่ โดยมีเพียงข้อจำกัดสำคัญของ MLRS ระยะแรก คือความแม่นยำ accuracy เพราะการใช้งานจรวดหลายลำกล้องมักถูกออกแบบมาเพื่อการทำลายพื้นที่เป็นบริเวณกว้าง และไม่สามารถเล็งประณีตในลักษณะเดียวกับอาวุธปืนได้ แต่อย่างไรก็ดี การพัฒนาจรวดนำวิถีหรือชุดดัดแปลงนำวิถีสำหรับระบบ MLRS ก็ได้เพิ่มขีดความสามารถในการนำร่องเข้าสู่เป้าหมายที่แม่นยำได้ในระยะไกล เป็นตัวเลือกในการใช้ยิงสนับสนุนได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นกัน ในห้วงระยะเวลาปี 2543 ถึง 2565 technolog จรวดหลายลำกล้องได้มีการพัฒนาและใช้งานขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นสงครามอ่าวเปอร์เซียครั้งที่ 2 สงครามอัฟกานิสถาน กรณีพิพาทไทยกัมพูชา กรณีพิพาทนากาโนคาราบัก และกรณีข้อพิพาทระหว่างรัสเซียยูเครน ซึ่งมีแนวโน้มชัดเจนว่ามีการใช้ MLRS เสริมร่วมกับหน่วยปืนใหญ่สนามมากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อชดเชยและเติมเต็มการดำเนินกลยุทธ์ที่อาวุธยิงสนับสนุนอื่นทำไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการทำลายพื้นที่วงกว้างฉับพลัน หรือการโจมตีระยะไกลที่แม่นยำ Precision Strike โดยไม่ต้องพึ่งกำลังสนับสนุนทางอากาศ โดยเฉพาะในสภาวะที่ยังไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ครองอากาศได้อย่างสมบูรณ์ ระบบ MLRS จะสามารถแสดงประสิทธิภาพในการโจมตี และเคลื่อนที่ในการทำลายเป้าหมายสำคัญได้ เพราะความคล่องตัวในการเคลื่อนที่และขนาดที่เล็ก จนสามารถซ่อนพรางในภูมิประเทศได้โดยง่าย สถานการณ์พรมแดนไทยและศักยภาพของประเทศเพื่อนบ้าน เนื่องจากประเทศไทยมีขอบเขตพรมแดนทางบกติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านถึง 4 ประเทศ ได้แก่ ประเทศลาว เมียนมา กัมพูชา และมาเลเซีย โดยแนวพรมแดนระหว่างไทยลาวมีความยาว 1,750 กิโลเมตร แนวพรมแดนระหว่างไทยเมียนมามีความยาว 2,202 กิโลเมตร แนวพรมแดนระหว่างไทยกัมพูชามีความยาวประมาณ 798 กิโลเมตร และแนวพรมแดนระหว่างไทยมาเลเซียมีความยาว 576 กิโลเมตร รวมแนวพรมแดนทางบกมีความยาวประมาณ 5,326 กิโลเมตร ซึ่งถือว่ายาวมาก และทำให้มีโอกาสสูงตามไปด้วย ที่จะเกิดประเด็นปัญหาความขัดแย้งขึ้นตามแนวชายแดนทางบก จนถึงขั้นที่มีความจำเป็นต้องใช้ MLRS ในการปกป้องอธิปไตยและความปลอดภัยของประชาชน ปัจจุบันหลายประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศไทย ได้เพิ่มขีดความสามารถด้าน MLRS อย่างต่อเนื่อง อาทิ กัมพูชา มีการจัดหาจรวดหลายลำกล้อง RM-70 ในปี 2555 ระยะยิง 40 กิโลเมตร จำนวน 20 ระบบ และในปี 2565 กัมพูชาได้จัดหาจรวดหลายลำกล้อง Type 90B ระยะยิง 40 กิโลเมตร จำนวน 8 ระบบ และจรวดหลายลำกล้อง PHL-03 ที่มีระยะยิงไกลถึง 130 กิโลเมตร จำนวน 8 ระบบ ซึ่งถือได้ว่าเป็นการยกระดับขีดความสามารถของระบบ MLRS ให้มีความทันสมัยขึ้นอย่างมาก ทั้งในด้านจำนวน ระยะยิง และระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยกว่า BM-21 เดิมของกัมพูชา นอกจากนี้ในปี 2561 ประเทศลาวได้จัดหาจรวดหลายลำกล้อง SR-5 ระยะยิง 50 กิโลเมตร จำนวน 12 ระบบ และที่สำคัญในปี 2564 เมียนมาได้จัดหาจรวดหลายลำกล้อง SY-400 ที่ทันสมัยและมีระยะยิงไกล 300 กิโลเมตร จำนวนหนึ่ง รวมถึงมีการจัดตั้งสายการผลิตระบบจรวดขนาดเล็กเองภายในประเทศด้วย สถานะของประเทศไทยและจุดอ่อนในการพัฒนา ในปัจจุบัน ประเทศไทยมีขีดความสามารถด้านระบบจรวดหลายลำกล้องน้อยมาก เมื่อเปรียบเทียบกับทุกประเทศที่มีพรมแดนติดกับประเทศไทย อย่างไรก็ดี จุดแข็งของประเทศไทย คือการมีขีดความสามารถในการออกแบบและผลิตระบบจรวดหลายลำกล้องภายในประเทศ รวมทั้งขีดความสามารถด้านการส่งกำลังและซ่อมบำรุงภายในประเทศ ที่จะช่วยดำรงความต่อเนื่องในการปฏิบัติภารกิจในยามสงคราม จุดอ่อนในการพัฒนาจรวดหลายลำกล้องของไทย งบประมาณและ technolog การพัฒนา MLRS ต้องใช้งบประมาณมหาศาล ทั้งในการวิจัยและพัฒนา การผลิต และการจัดซื้อเทคโนโลยีที่ซับซ้อนจากต่างประเทศ นอกจากนี้ การขาดแคลนเทคโนโลยีขั้นสูงที่จำเป็น เช่น ระบบนำวิถี Guidance Systems และวัสดุศาสตร์ Material Science ทำให้การผลิตจรวดที่มีประสิทธิภาพสูงเป็นเรื่องยากและต้องพึ่งพาต่างชาติ ขีดความสามารถด้านบุคลากร การพัฒนาและใช้งาน MLRS อย่างมีประสิทธิภาพ ต้องอาศัยบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญในหลากหลายสาขา ทั้งวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ วิศวกรรมการบินและอวกาศ และวิทยาการคอมพิวเตอร์ แต่ไทยยังคงขาดแคลนบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะทางในระดับสูง ทำให้การวิจัยและพัฒนาเป็นไปอย่างล่าช้า ข้อจำกัดด้านการผลิตภายในประเทศ แม้ว่าไทยจะมีความสามารถในการผลิตชิ้นส่วนบางอย่างได้เอง แต่ห่วงโซ่อุปทาน Supply Chain สำหรับการผลิต MLRS ยังไม่สมบูรณ์ การขาดแคลนโรงงานผลิตชิ้นส่วนที่ได้มาตรฐานสากลทำให้ต้องนำเข้าส่วนประกอบสำคัญจากต่างประเทศ ซึ่งส่งผลให้ต้นทุนสูงและมีความเสี่ยงหากถูกระงับการขาย กฎหมายและนโยบาย การพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่มีความซับซ้อนอาจติดขัดกับข้อจำกัดทางกฎหมายและนโยบายบางประการ ทั้งในระดับประเทศและระหว่างประเทศ เช่น กฎหมายควบคุมการส่งออกอาวุธ หรือข้อตกลงระหว่างประเทศที่อาจจำกัดการพัฒนาขีดความสามารถด้านการทหารบางอย่าง ความท้าทายและการพัฒนาในอนาคต แม้ว่า MLRS จะมีความสำคัญ แต่การเสริมสร้างขีดความสามารถด้านนี้ก็มีความท้าทายอยู่ไม่น้อย ทั้งในเรื่องของงบประมาณที่สูง การบำรุงรักษาที่ซับซ้อน และการพัฒนาบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญในการใช้งาน อย่างไรก็ตาม หากมองในระยะยาวแล้ว การลงทุนในระบบอาวุธเช่น MLRS ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพื่อความมั่นคงของชาติ การมี MLRS ที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ จะช่วยให้ไทยสามารถรับมือกับภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆ และสร้างความมั่นคงให้กับประเทศโดยรวมได้อีกด้วย สุดท้ายนี้ การเสริมสร้างขีดความสามารถด้าน MLRS ไม่ได้เป็นเพียงแค่การซื้ออาวุธ แต่คือการสร้างหลักประกันความมั่นคงให้กับประชาชนและประเทศชาติในระยะยาว